ครับ มาวันนี้เราจะมาตอบQ&A เนาะก็มีคนถามแค่สองคนเนาะ มาคนแรกคานาโอซูยูริเนาะ พี่มิกเล่น TikTok ไหม ไม่เล่นครับ มาเลยนะคนที่สอง แบมงับดิ นั่นแหละแบมงับเนาะ หนึ่งพี่อยู่มไหน พี่อยู่ม.2ครับผม จะม.3แล้ว โรงเรียนอะไร โรงเรียนมาบตาพุดพันวิทยาครับ อยู่จังหวัดไหน อยู่ระยองครับ มีแฟนหรือยัง ขออนุญาตเป็นความลับเนาะ ขออนุญาตเก็บไว้เป็นความลับนะ ก็แค่นี้แหละนะ น้อยมากเลยอะไม่เหมือนแต่ก่อน สำหรับวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้เนาะ บ๊ายบายค่ะ